สวัสดีครับ วันนี้น้องบอสจะมาพามาเก็บฟักทอง
อ่าฟักทองเก็บยังไง
ต้องเอาลูกที่มันแก่ๆแล้วมันก็เหลืองเหลือง
ต้น อืมเหรอ อ่ะไปดูซิว่าตัวไหนมันจะเหลืองๆเก๋ๆ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืมตัวนี้ก็เหลืองใช่ไหม อ่ะเก็บยังไง หักเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูซิ โอ้ตัวนั้นยังไม่สุกเท่าไหร่ ยังไม่แก่
ตัวนั้น
นี่เอาตัวนี้นี่ นี่ก็ได้อยู่ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้มันก็สุก
ยังยัง
นี่
เดี๋ยวยัง นี่นี่นี่ เออตัวนี้ก็น่าจะได้ละมั้งลูก นวลละขึ้นนวล สีนวลนวล นี่ อ่ะหนึ่งลูก เดี๋ยวพ่อจะพาไปเก็บก่อนตรงนู้นไปอย่าพึ่งตัวนี้นะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มานี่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  เดี๋ยวพ่อจะบอกนะ นี่ตัวนี้ด้วย หักเลย ไม่ต้องเอาเอาที่แก่จัดนะครับเพราะว่า นี่นี่ แก่จัดแล้วมันจะเอาไปใส่ตะกร้า แก่จัด แล้วมันจะ ไม่ได้ขายสักที ก็ขายลูกที่มัน พอดีพอดีนี่แหละครับ อืม วันนี้จะเอากี่ลูกครับ ยี่สิบลูก พอไหม
ไม่
อ้าวทำไมไม่พอ
มันต้องพันล้านลูกมันต้องพันล้านลูก
พันล้านลูกเลยหรือ นี่นี่ลูกนี้ลูกมาเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่เลยนี่นะ นี่แหละนี่นี่ นี่หักเอาเลยนี่เนี่ย
อยู่ใหญ่เลยเหรอเนี่ย
ใช่หักหักเลย ออกแรงหน่อย หักตรงนี้ลูกมันจะนี่จะง่ายหักตรงนี้ แรงไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> เออหักทั้งก้านเลย มาพ่อจะหักช่วย อืม เอาเอาไปใส่ตะกร้า เดี๋ยวพ่อหักให้ เพราะหนูแรงไม่เยอะ
แล้วก็ตาพ่อหัก
วางไว้ตรงนี้ก็ได้วางตรงถนนทางเดินนี่แหละเออแล้วค่อยมาเก็บเอา มามาเดี๋ยวพ่อจะหักให้ แล้วหนูเอาออกไป หนูออกไปให้พ่อนะ
เยอะตรงนี้
เอาออกไป อย่าเหยียบเครือด้วย ก็นี่ลูกใหญ่ๆก็ใกล้แล้วนะครับ เหมือนกัน
คราวนี้หนูเด็ด ตา
ใกล้เคียงแล้วนะ
หนูเด็ดด้วย
โอเคโอเค
ตรงนี้ ลูกใหญ่เลยพ่อ
เดี๋ยวต้องดู ต้องดูก่อนมันยังยังไม่แก่จัดลูก มานี่มานี่ตรงนี้ นี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกเล็กๆเนี่ยเนี่ย จะหักง่ายกว่า <laughs>
ตรงนี้เหลืองตรงนี้เหลืองตรงนี้เหลือง
โอ้เหลืองทุกตัวเลย นี่ตรงนี้ก็ได้นี่เอาเลย
ตัดหักก้านมันก่อน
อ้าวนี่ พอได้อีกลูกแล้ว
นี่นะ
เออไปไว้ตรงทางเดินไหนไหนดูสิ ให้ผู้ชมดูสิโอ้ลูกเล็กๆไปไว้ตรงทางเดินแล้วเราค่อย <laughs> สะดุดฟักทองเลย วางไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวค่อยเอาตะกร้ามาเอาลูก อืมเก่งมากเก่งมาก เขาอยากทำช่วยครับทุกอย่าง ทุกอย่างที่พ่อพาทำ เขาก็อยากจะทำด้วย นี่เราก็จะเอาลูกนี้ ครับ ลูกนี้ ไปออกไปมีทางเดินออกไป มีผู้ช่วยครับ <laughs> ผู้ช่วย ก็บางลูกก็ยังนะครับบางลูกก็ แก่ก็ทยอยเก็บไป รอข้างนอกก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้ามา
อ่ะพ่อดูข้างหลังพ่อสิ
หืม มันยังไม่แก่ครับ เดี๋ยวพ่อจะเลือกลูกที่แก่ๆให้
นี่แหละ
ให้คุณย่าไปขาย
นี่แหละพ่อ
หืม
ตรงกลางมันเหลือง
โอ้เหรอใช่ใช่ใช่ ตรงกลางมันเหลืองเหรอแต่ตรงริมทำไมมันไม่เหลืองล่ะ อ้าวเอาเลย จะได้ไปขายกันอ่าโอเค
ถ้าตรงไหนตรงกลางมันเหลืองแสดงว่าสุกใช่ไหม
อืม แสดงว่าแก่แต่ก็ยังไม่แก่จัดที่สุดนะครับ เขาเพิ่งครบ อายุ เพิ่งครบอายุแบบ ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ไอ้ส่วนที่ เอ่อดอกไหนที่เขาออกก่อนก็จะเก่ก่อนอย่างนี้ก็คือค่อนข้างจะค่อนข้างจะจัดอยู่เหมือนกันครับ จะเป็นเอ่อสีหม่นๆนะครับว่าง่ายๆก็
พ่อเห็นไหมเนี่ย
ก็คือบ้านเราก็ต้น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 ครับครับ ไม่ไม่ มาเอาตรงนี้เร็วเร็ว มารับกับพ่อเนี่ย นี่ ลักษณะสีเขาก็จะเป็น
ตรงนี้
นี่ มาเอาตรงนี้
ตรงกลางเหลือง
มาเอาตรงนี้
นี่
นี่นี่เอาเอาเอาตรงนี้ พ่อเอาให้เอาวางไว้ตรงนี้ครับใกล้ๆเลยครับ แล้วเราค่อยเอาตะกร้ามาใส่ครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ พา น้องบอสมาเก็บ น้องบอสพา มาเก็บช่วยพ่อ อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย สวัสดีท่านผู้ชมสิ อ่าแล้วก็บอกท่านผู้ชมว่ายังไง หันหน้ามา อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันนะคะ
ครับผมบ๊ายบาย